ในตอนที่ชีวิตลำบาก ชีวิตมีแต่ความทุกข์ ทำไมมีแต่คนมาซ้ำเติม มีแต่คนมาดูถูก มีแต่คนมาเหยียดหยาม เกิดจากกรรมอะไร ไปสร้างกรรมอะไรมา เมื่อเจอความยากลำบาก คนอื่นจึงมาคอยเหยียบย่ำซ้ำเติมอยู่แบบนี้ ซึ่งหลายๆท่านเองณปัจจุบันนี้ ณตอนนี้ อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกับคุณผู้ชมอีกหลายๆท่านครับ ซึ่งในเรื่องนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสเอาไว้แล้วว่า ในแต่ละวันนั้น เราอาจจะเจอคนที่มาพูดไม่ดีกับเรา หรืออาจจะพูดดีกับเรา บางคนก็อาจจะมาพูดกับเราในโอกาสที่เหมาะถูกกาลเทศะ แต่บางคนก็อาจจะมาพูดกับเราด้วยคำที่ไม่น่าฟัง ด้วยคำที่ไม่ไพเราะ หรือด้วยคำที่ไม่มีประโยชน์ แต่บางครั้งเราอาจจะเจอคนที่พูดอ่อนหวาน พูดดีกับเรา พูดคำที่เป็นประโยชน์ หรือมีความเมตตาต่อเรา แต่บางทีเราเองก็ไม่เจอคนที่มีความเมตตาต่อเรา อย่างเช่นณปัจจุบันที่เรากำลังมีความทุกข์อย่างหนัก ที่ชีวิตของเรานั้นกำลังตกต่ำมีความลำบาก แต่ว่าคนที่เรารู้จักหรือคนรอบข้าง กลับมาพูดซ้ำเติมเราเหยียดหยามเราดูถูกเราต่างๆนานา หรือพูดให้เรานั้นรู้สึกเป็นทุกข์มากกว่าเดิมอีก ฉะนั้นเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้ทำอย่างไร ในเรื่องของการที่คนอื่นมาพูดว่าเรานี้ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าณปัจจุบันนี้เราอย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมเพิ่ม คืออย่าไปผูกเวรผูกพยาบาทกับเขา เขาคิดไม่ดี พูดไม่ดี ทำไม่ดีกับเรา กรรมที่เขาทำนี้ เมื่อถึงเวลาเขาก็จะได้รับผลแห่งกรรม แต่วิบากนั้นมันอาจจะส่งผลทันควัน หรืออาจจะยังไม่ส่งผลเลย มันอาจจะส่งผลในเวลาต่อมา หรือในเวลาต่อมาอีกก็ได้ ฉะนั้นการที่เขาคิดไม่ดี ทำไม่ดี พูดไม่ดีกับเรา เขาก็อาจจะไม่ได้รับผลทันควัน แต่เราเองเมื่อได้ยินได้ฟัง หรือได้เห็น เราเองก็อย่าไปคิดไม่ดีกับเขา เขาจะดูถูก จะเหยียดหยาม จะว่าเราก็แล้วแต่ เราเองต้องสำรวมให้ได้ ทั้งการคิด การพูด และการกระทำ เราจะไม่ผูกเวรกับเขา ไม่ผูกพยาบาทกับเขา เราจะไม่พูดวาจาอันเป็นบาปออกไป เราจะละความคิดที่เป็นอกุศลนั้นให้ไวที่สุด อย่าไปพอใจอยู่กับความคิดที่เป็นอกุศล เพราะการไปพอใจการไปเพลิดเพลินอยู่กับความคิดที่เป็นอกุศล จากการที่เขามาว่ามาดูถูกมาเหยียดหยามเรา เราเองก็จะยิ่งมีแต่ความทุกข์มากขึ้น วิบากกรรมนั้นมันก็จะส่งผลให้เรา เพราะเราเป็นคนคิด ฉะนั้นเวลาที่ชีวิตเราลำบาก ชีวิตเราตกต่ำ เราเองเกิดความทุกข์ก็เพราะว่ามัวแต่ไปคิดถึงคำพูดดูถูกจากคนอื่น คำพูดเหยียดหยามจากคนอื่น แต่ถ้าเราไม่คิด เราเองก็จะไม่ทุกข์ ฉะนั้นวิธีดับก็คือเรากลับมาอยู่ณปัจจุบัน เราเองจะต้องไม่คิดอกุศลต่อเขา เราจะมีความเมตตา มีความเกื้อกูล แม้เราเองจะยากจน แม้ชีวิตของเราเองจะลำบาก แต่เราสามารถฝึกจิตได้ เราสามารถควบคุมความคิดได้ ด้วยการมาอยู่กับปัจจุบัน หรืออยู่กับลมหายใจ อยู่กับอิริยาบถที่เราทำ เพื่อดับความคิดอกุศลเหล่านั้น ด้วยความเกื้อกูล ด้วยความมีเมตตา ด้วยการรู้จักให้อภัย ความทุกข์ที่เรามีก็จะดับไป เพราะเราไม่สร้างกรรมเพิ่ม คือไม่เพลิดเพลินอยู่กับอกุศล เราเองดับกรรมได้ ความทุกข์มันก็จะดับไปด้วย ถึงแม้ว่าเราอาจจะลำบาก แต่ความคิดหรือภายในของเรา มันมีความสุข มันไม่มีความทุกข์ แล้วเราเองก็หันมาพินิจพิจารณาดูว่า ณ ปัจจุบันนั้น การที่เราลำบากอยู่ เหตุมันเป็นเพราะอะไร เรามีความขยันขันแข็ง เรามีความขยันหมั่นเพียรมากพอหรือยัง ถ้าความขยันในการทำมาหากิน ในการทำงานของเรา มันไม่มากพอ เราก็มีความเพียร มีความขยันให้มันมากขึ้น ทำงานที่เราทำอยู่ให้ดีให้เข้าใจ ให้ทะลุปรุโปร่ง และงานที่เราทำนั้นก็ดูว่าเป็นงานที่สุจริตหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่งานที่ถูกต้องถูกทำ ไม่ใช่งานที่สุจริต เราก็อย่าไปทำ เราทำแต่งานที่มันถูกต้องถูกทำ งานไหนที่ไปหลอกลวงไปคดโกงผู้อื่น ก็อย่าไปกระทำมัน เมื่อเรามีความขยันมากขึ้น เราเองก็จะเข้าใจในงานที่ทำ การทำงานก็จะมีความสุขไปด้วย และเมื่อได้เงินมาแล้วก็พยายามรู้จักการเก็บ แบ่งเก็บบ้าง อย่าใช้จ่ายจนหมด ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เงินจากการทำงานมาก แต่ถ้าเรารู้จักจัดการ รู้จักแบ่งเก็บ มันก็จะทำให้เรานั้นมีเงินเก็บบ้าง ถ้าเราแบ่งเก็บแล้ว แต่ยังไม่พอรายจ่าย เราก็ลองพินิจพิจารณาดูว่ามีงานไหนบ้างที่เราถนัด นอกเหนือจากเวลางานประจำ เราก็มีความเพียรหางานเพิ่ม ทำงานเพิ่ม เพื่อให้มีรายได้มามากขึ้น ซึ่งมันก็จะทำให้เรานั้นมีเงินเก็บมากขึ้นด้วย นอกจากนี้คุณผู้ชมเองก็พินิจพิจารณาคนที่เราคบด้วย ว่าคนที่เราอยู่ด้วย คนที่เราคบหา หรือเพื่อนของเรานั้น เขาเป็นคนที่ดีมีศีลธรรมหรือไม่ หรือเป็นกัลยาณมิตรหรือไม่ เพราะถ้าเราไม่มีเพื่อนดี ไม่มีกัลยาณมิตร คือคบเพื่อนที่ไม่ดีนั้น มันก็จะนำพาให้เรานั้นเสื่อมทรัพย์ได้ จะทำให้ชีวิตของเรานั้นลำบากได้ ซึ่งเพื่อนที่ดีนั้นพระพุทธเจ้าท่านให้สังเกตอยู่4ประการ คือ 1. สังเกตว่าเขามีศรัทธาไหม 2. สังเกตว่าเขามีศีลไหม เช่นศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดโกหก ไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท คนที่สำรวมได้ก็จะเป็นผู้มีศีล เป็นคนที่น่าคบหา 3. เพื่อนที่เราคบนั้นมีจาคะ มีความเสียสละละความตระหนี่ไหม เป็นคนที่รู้จักจำแนกแจกทานหรือเปล่า และ 4. เขาเป็นคนที่มีปัญญาไหม ปัญญาก็อย่างเช่น เขาคิด เขาทำ เขาพูดนั้น ทำให้ตัวเองลำบาก ทำให้ผู้อื่นลำบาก หรือทำให้ทั้งสองฝ่ายลำบากหรือไม่ เพราะถ้าเขาคิด พูดและทำไปแล้ว ทำให้ตัวเขาเองลำบาก ทำให้คนอื่นลำบาก หรือทำให้เราลำบาก ทำให้ทั้งสองฝ่ายลำบาก อย่างนี้เขาเองก็จะเบียดเบียนผู้อื่น เบียดเบียนตัวเอง ก็จะมีทุกข์เป็นกำไร มีทุกข์เป็นวิบาก แบบนี้ถือว่าเป็นคนที่ไม่มีปัญญา เพราะคนที่มีปัญญาจะคิดจะพูดและทำนั้น เขาจะไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย คือไม่ทำให้ตัวเองลำบาก ไม่ทำให้ผู้อื่นลำบาก อันนี้เป็นคนที่มีปัญญา เพื่อนที่มีทั้ง4ข้อนี้ก็เป็นคนที่น่าคบหา ถ้าคุณผู้ชมไม่มีก็พยายามหาเพื่อนเหล่านี้ เราเองถ้ายังไม่มีศรัทธา ไม่มีศีล ไม่มีจาคะ และไม่มีปัญญา ก็พยายามทำให้มีให้ได้ และถ้าเจอคนที่มีทั้ง4ประการนี้ เราเองก็คบหาเข้าไปหาศึกษาจากเขาได้ และอีกประการหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นลำบากในตอนนี้ ทำให้เรานั้นเป็นทุกข์ ก็คือเราอาจจะใช้จ่ายไม่สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ ซึ่งหลักในการใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าให้มีรายได้มากกว่ารายจ่าย ถ้าเรามีรายได้ที่มากกว่ารายจ่ายแต่ยังไม่มากพอ ก็ใช้จ่ายอย่าฟุ่มเฟือย ใช้จ่ายให้พอดีกับเงินที่มีอยู่ แต่ก่อนเราอาจจะมีรายได้มาก ใช้จ่ายสนุกมือ แต่ณปัจจุบันนี้รายได้ของเราถึงแม้จะมากกว่ารายจ่าย แต่ก็ไม่มากพอ เราเองก็ลดค่าใช้จ่ายต่างๆลงมา อย่าไปฟุ่มเฟือย เพื่อให้เรานั้นจะได้มีเงินเก็บบ้าง เพราะไม่อย่างนั้นก็จะทำให้เรานั้นลำบากกว่านี้อีก ส่วนท่านใดที่มีรายได้มาก ยังมีเงินใช้คล่องตัว ก็อย่าไปฝืดเคืองนัก ก็อย่าไปใช้จ่ายอย่างคนอนาถา ก็ใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะตัวเอง จะทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขได้ เพราะถ้าเราสุรุ่ยสุร่ายและฝืดเคืองด้วย ก็จะทำให้การใช้ชีวิตนั้นลำบากและเป็นทุกข์ได้ ฉะนั้นก็ใช้หลักว่ารายได้จะต้องมากกว่ารายจ่าย แล้วก็ใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ ชีวิตก็จะไม่ลำบาก ชีวิตก็จะมีความสุขมากขึ้นครับ แต่ถ้าท่านใดที่มีรายได้นั้นน้อยกว่ารายจ่าย ก็ลองพินิจพิจารณาดูว่าเราออกจากทางเสื่อมทั้ง6ทางหรือยัง คือเราเลิกกินเหล้าหรือยัง เราเลิกเที่ยวกลางคืนหรือยัง เราเลิกไปในที่ชุมนุมแห่งความเมาหรือยัง เราเลิกเล่นการพนันหรือยัง เราเลิกคบหามิตรชั่วหรือยัง เราเลิกเกียจคร้านหรือยัง เพราะถ้าเราข้องแวะกับ6ทางนี้ มันก็จะยิ่งทำให้เรานั้นเสื่อมลงและเสื่อมทรัพย์ด้วย ฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีชีวิตไปในทางที่ดี เราเองก็ต้องออกจากทางเสื่อมทั้ง6ทางนี้ด้วย เพื่อให้เงินของคุณผู้ชมที่หามาได้จากความเหน็ดเหนื่อย จะได้ไม่หมดไปกับทางเสื่อมทั้ง6ทางนี้ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ที่มีความลำบาก มีความทุกข์ มีความเดือดร้อน ช่วงชีวิตตกต่ำ แต่ก็ยังมีคนมาดูถูกเหยียดหยาม กลับมาสำรวมที่ตัวเราเอง มีความเกื้อกูล มีความเมตตา ไม่โกรธไม่เกลียดใคร และก็พยายามให้มีปัญญา คิดทำพูดไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนผู้อื่น คบหามิตรดี และใช้จ่ายให้สมดุลพอเพียงแก่ฐานะ ที่สำคัญก็ออกจากอบายมุขทั้ง6คือไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ไม่เที่ยวกลางคืน ไม่ไปที่ชุมนุมแห่งความเมา ไม่เล่นการพนัน ไม่คบหามิตรชั่ว และไม่เกียจคร้าน ก็จะทำให้ชีวิตของคุณผู้ชมนั้น มีความเจริญรุ่งเรืองกลับมาได้ และในทุกๆวัน คุณผู้ชมก็มีอริยมรรคมีองค์8เป็นเพื่อน เดินทางด้วยอริยมรรคมีองค์8จะนำพาให้คุณผู้ชมนั้นไปสู่มรรคผลนิพพานได้ในวันข้างหน้า จะทำให้ชีวิตของคุณผู้ชมนั้นไม่ต้องรับวิบากกรรม และจมอยู่กับความทุกข์เหมือนในปัจจุบันนี้ครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่ตอนนี้ชีวิตลำบาก มีความทุกข์ มีความตกต่ำ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีพลังต่อสู้ต่อไปครับ